โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้ไม่ได้มาอัดในบ้านนะลงมาอัดโอ้โหนี่เลยนะครับผมแอนตาร์กติกานะครับผมนะเรามาอยู่ในทวีปแอนตาร์กติกาซะแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ในหน้าถ้ำ ถ้ำสกายลอร์ดนะครับ <laughs> ลืมซะงั้นนะครับผมนี่ตรงนี้เลยครับหลังเสาฟ้านั่นเองนะฮะ นี่จะเป็นหลังเสาฟ้าตรงนี้นะครับผม ที่ผมมาอัดอยู่ตรงนี้นะครับผมลืมเปิดไมค์ที่บ้านนะครับผมพูดอยู่คนเดียวนั่นแหละนะครับผมไม่มีใครได้ยินผมเลยนะครับผมแม่โคตรเจริญพรนะครับเอาละครับผมเดี๋ยวสำหรับวันนี้เราจะมาลงถ้ำนะครับเพื่อหา ชุดเกราะโหดกันนั่นเองนะครับโอ้โหเสียดายคลิปที่อัดไปเมื่อกี้มากเลยครับ เสียดายมากเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะเข้าถ้ำสกายลอร์ดกันไปเลยนะครับถ้ำนี้ก็ไม่สามารถเอาหมาเข้ามาได้ครับเข้ามาผมก็จะกด type save ลองดูว่าสัตว์ในถ้ำจะหายไปไหมนะครับเพราะว่าถ้ำนี้มันอันตรายมากๆผมต้อง type save ต้อง save ไว้ด้วยนะครับผมทั้ง type save ทั้ง save ไว้ด้วยนะครับ เลี้ยวขวายาวๆเลยครับผมนะถ้าเข้ามา จะเป็นทางอย่างนี้นะครับผมเลี้ยวขวาไปเรื่อยๆ นี่มันจะมีทางกระโดดตรงนี้นะครับให้เรากระโดดนะครับผมเนี่ยก็ up speed มาไว้หน่อยแล้วกันนะครับผมนะแล้วก็จะมี artifact Sky Lord อยู่ตรงนี้เลยนะครับให้เราไปทางขวานะครับเรื่อยๆ โอเคฮะก็เดี๋ยวเราจะออกข้างนอกกันนะครับผมแล้วก็เก็บ Explorer Note ตรงนี้ด้วยครับเพื่อเป็นการฟาร์มเวลไปในตัวนะครับ ตรงนี้เลย เรียบร้อยผมได้เป็น Explorer Note T-Rex หรือเปล่าหรือว่าเนื้อเรื่องนะครับน่าจะเป็นการอธิบายอะไรสักอย่างนะครับผมนะ ไปเดี๋ยวเราออกจากข้างนอกกัน อย่าลืมกด type save ไว้อีกรอบหนึ่งครับผม สัตว์ในถ้ำนี้ก็น่าจะโหดพอๆกับทับสัตว์ในถ้ำเยติเลยนะครับ โอ้โห มีตัวอะไรหรือเปล่านะครับผมแต่ผมวิ่งออกมาแล้วนะครับวิ่งออกมาทางเดิมเลยนะครับผม ไป ส่วนวิธีการแรกนะครับผมก็จะ type save เหมือนเดิมไม่ใช่ก็จะ manual save นะครับ ไม่รู้ว่าเลเวลเราขึ้นเท่าไหร่เมื่อกี้ เราจะ manual โอ้ขึ้นเยอะเลยนะครับผมนะเราจะ manual save เพื่อ ทำการรีหาชุดเกราะโหดๆนะครับแล้วก็จะทำ quest ถ้ำนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเรามีเวลคูณ2อยู่นะครับผม เราอาจจะเวล65ก็ได้นะครับ แล้วเราจะปั๊มลงไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับสัก 2-3 อันแล้วกันครับ เราต้องการอะไรเอ่ยเราต้องการชุดเกราะหมวกชุดเกราะตัวชุดเกราะ กางเกงนะครับแล้วก็ชุดเกราะแขนนะครับแล้วก็ ชุดเกราะรองเท้านะครับเราต้องการ กี่อันเอ่ย 1 2 3 4 5ก็น่าจะได้ฟาร์มประมาณ5 artifact นะครับเพื่อมารีหาของที่เรา อยากได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะกด quest มาก่อน ไหนเอ่ยนี่นะครับผม Skylord นะครับ กด quest มาเลยนะครับผม ผมรู้สึกหิวด้วยครับจังหวะนี้ เอาละเดี๋ยวเราจะ manual save ไปเลยนะครับผมตรงนี้ พอเรากด quest ไปแล้วนะเราจะเพิ่งแลกนะครับผม manual save ไปก่อนเพื่อทำการ หา บูปินที่เราต้องการนะครับ ค่าพลังที่เราต้องการนะครับผม ก็มาเลย จะกดแลกเข้าไปเลยนี่กด triple เข้าไป ก็จะเป็นการสำเร็จ quest นะครับ แต่ว่าเวลคูณ2ผมหายไปเฉยเลยนะครับผม เพราะว่าเราออกเกมเข้าใหม่นะครับ ผมก็ลืม ก็ไม่เป็นไร นี่เราได้เป็นแท่งชุบชีวิตมาด้วยนะครับผม แล้วก็ชุดเกราะนี้ armor ยังกากอยู่นะครับ เราน่าจะยังไม่เอาตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะรีไปก่อนนะครับ รีหาไปเรื่อยๆก่อน นี่ทำอย่างนี้เลยนะครับ บั๊กอีกแล้วนะครับผมนะ ออกจากเกมก็ <laughs> คูณ2หายเฉยเลยนะครับ ซวยจริงๆ quest สำเร็จ ได้อะไรเอ่ย ที่จริงเรากดในกระเป๋าเข้าไปดูเลยก็ได้ครับผม แต่ว่าผมก็รออย่างนี้แหละนะครับ ได้เป็นแท่งชุบมาอีกแล้วนะครับ แล้วก็เป็นชุดเกราะอะไร ไม่มีชุดเกราะให้นะครับผม ไม่มีบูปีนให้ซะงั้น โอ้โห เดี๋ยวผมจะรีเอาสัก1,200 armor นะครับ ก็พอแล้วนะครับผม
โอ้โหนะครับผมหลังจากที่เรารีไปนะครับผมนะเป็น artifact 1อันนะครับ เราก็จะได้นี่ armor นะครับผมโอ้โหชุดเกราะกางเกงนะครับผมเอ้ยจะออกจากเกมซะแล้ว โอ้โหได้มา 1,357 ครับ แล้วก็ความทนทานอยู่ที่ 1,500 นะครับผมโอ้โหสุดยอดมาก ผมจะเอาเป็นอันนี้ไปก่อนแล้วกันครับผมสลับartifact อันแรกนะครับผมเราต้องลงไปจำนวน 5 ครั้งนะครับ เพื่อทำการ artifact มา 5 อันนะครับ ที่เรามาลงหาชุดเกราะโหดๆในวันนี้นะครับผมก็เพื่อ part หน้าเราอาจจะได้ไปลง dungeon กันแล้วนะครับผมนะเพราะว่าผมต้องการ element แล้วนะครับ หรือไม่ผมก็จะทำการ ฟาร์มเลเวลไปก่อนแล้วกันนะครับผม มาเดี๋ยวลงไว้เผื่อก่อนก็ได้นะครับผมนะเดี๋ยวเราพร้อมเมื่อไหร่เราก็ได้ลงเลยนะครับ dungeon ลงแน่นอน มารอบที่2เราก็จะทำการลงไปเหมือนเดิมนะครับผม ฮึบนะครับ ผมไม่ได้ save ไว้ด้วยนะครับแม่โอเค เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะออกจากถ้ำกัน นี่เราไม่ต้องกระโดดก็ได้ตรงนี้นะครับ ถ้า speed เราดีนะครับผม มั่นใจใน speed นะครับ
โอเคนะครับผมหลังจากที่ผมไปเอา artifact อันที่2มาแลกนะครับผมก็ได้เป็นชุดเกราะอกมานะครับผมคราวนี้ก็ได้ armor มาที่ 1,300 ครับ แล้วก็ค่าความทนทานอยู่ที่ 1,800 ครับค่อนข้างโหดเลยทีเดียว แล้วก็ของที่ใช้ craft ก็น้อยมากๆเลยครับผมใช้เหล็กประมาณ 700 นะครับจิ๊บจิ๊บนะครับผม ส่วนกางเกงเนี่ยก็ใช้เหล็กประมาณ 1,300 ครับก็แพงขึ้นมาอยู่นะครับผมนะตอนซ่อมน่าจะแพงหน่อยแหละนะครับผมแต่ว่าเราก็ย่อยมาแล้วนะครับผมเราก็ได้เครื่องย่อยมาแล้วสบายแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเป็น artifact อันที่3นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะครับผมนะ โอ้โหนะครับผมนะ artifact อันที่3ครับเราได้เป็นยาคูณ10มาแทนนะครับผมนะได้มา2กระป๋องเลยครับสลับ1 artifact นะครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมก็จะทิ้ง นี่ไปเลยนะครับผมนะเพราะว่าเรายังไม่ต้องการครับมันยังเวลน้อยเยอะเกินไปเฮ้ยเวลน้อยเกินไปนะครับนี่เราก็ยังได้แค่2อันอยู่ครับ artifact ที่3นะครับเราก็ได้เป็น ยาคูณ10มานั่นเองเดี๋ยวจะลง artifact อันที่4กันเลยดีกว่า
นี่นะครับผมนะ artifact อันที่4เราก็ได้โอ้โหนะครับชุดเกราะปลอกแขนมาครับผม armor อยู่ที่ 1,300 ครับความทนทานอยู่ที่ 1,000 นะครับผมนะแล้วก็ใช้ของ craft น้อยมากเลยครับ500เหล็กเองนะครับผมโอ้โหสุดยอดเลยไปเดี๋ยวเราไปตามหา artifact อันที่5กันนะครับผมนะ โอเคครับผมหลังจากที่ผมไปฟาร์มartifact ถ้ำสกายลอร์ดมานะผมก็ไม่รอแล้วนะวันนี้ผมก็มาฟาร์มเวลนิดหน่อยนะครับผมนะในการฟาร์มเวลผมก็จะฟาร์มเหมือนเดิมนั่นแหละครับผมในการ ทำ quest นะครับรายวันก็ได้มา69เลเวลครับผมหลังจากที่64เลเวลครับต้นคลิปนะครับ โอเคครับส่วนชุดเกราะนะครับที่เราได้มาก็คือก็จะมีนี่หมวกนะครับผมใช้การลงจำนวน8ครั้งนะครับผมนะ เผื่อไอ้นี่ด้วยครับผมเพราะว่าผมได้ยาคูณ10ด้วยครับผม2 3 artifact นะครับผมนะก็กลายเป็น6ถังนะครับผมนี่ได้ยาคูณ10มา6ถังแล้วก็ของก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับผมในถ้ำสกายลอร์ดโอเคฮะเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการ ครับชุดเกราะเหล็กมาเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเรามีเหล็กเพียงพอแล้วนะครับตอนนี้เรามีเครื่องย่อยแล้วนะ นี่เหล็กผมมีประมาณ 30,000 ครับตอนนี้ผมใส่บูปินเข้าไปแล้วนะครับผมนี่ เหล็กมีประมาณ 30,000 แล้วก็ไฟเบอร์แล้วก็หนังก็ฟาร์มมาแล้วนะครับผมโอเคครับมาเลย ครับมาอย่างละ2ก่อนแล้วกันครับผมนะกางเกง2เกราะ2ครับผมนะ หมวก2นะครับ ครับมาประมาณนี้ครับผมมันจะเป็นแบบ เทคนิคการลง dungeon นะครับผมนะเราต้องใช้ประมาณ2ชุดหรือว่า3ชุดนะครับถ้าเราโดนเยอะเราก็เอาไปเลย3ชุดนะครับ แล้วก็อัพน้ำหนักมาเยอะๆด้วยนะครับผมจะได้แบกของไปได้นะ เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยผมก็จะทำการ ฟาร์มเวลไปหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าเราต้องการยาไอ้นี่ด้วยหรือเปล่า เราน่าจะต้องการยา ฮิวนะครับผมเพราะว่ามันซื้อไม่ได้นะครับผมในโต๊ะ cooking pot นะครับ เอ้ยซื้อได้อยู่ครับผมแต่ว่ามันเป็นกล่องเล็กนะครับผมหรือเราจะลงไปเอาเลยไหมล่ะนะครับผมนะ ก็ได้อยู่แหละแต่ว่ามันจะเปลือง ember หน่อยครับถ้าเราใช้ยาฮิวตัวนี้นะ นี่นะครับผมเราได้มาแล้วอย่างละ2ชุดนะครับเดี๋ยวเรามาดู armor กันว่าได้ armor เท่าไหร่นะครับผมนะ ใส่ไปเลยนะครับผม นี่ โอ้โหแต่ละอันนี้ไม่ธรรมดาเลยครับผมนะ armor รวมทั้งหมดอยู่ที่ 6,400 นะครับ แจ๋วเลยนะครับผมนะใส่เข้าไปนี่ร้อนเลยนะครับแม่อยู่ในเขตธรรมดายังร้อนเลยนะครับผมนะ สุดยอดเลยนี่ดูในกล้องดูในกล้องนี่นะครับผม ชุดนี้แหละครับผมเราพร้อมที่จะลง dungeon มาที่เรียบร้อยนะครับที่จริงเราเอาแค่ดาบนะครับผมไปก็ได้แล้วนะครับผมแล้วก็เอาเป็นยาฮิวอันนี้ไปด้วยโอเคเดี๋ยวผมจะลองดูแล้วกันครับผมว่าเราจะลงได้ไหมนะใน dungeon นะครับผมสำหรับ part นี้นะครับ
เรามาลองดูลูกซอง damage กันนะครับ เราจะไปยิงสไปนูกันดู ระยะไกลหน่อยนะครับผมก็จะไม่แรงฮะ ลูกซอง2นัดเนี่ยมันต้องยิงใกล้ๆนะครับผมเข้าไปใกล้ๆหน่อย นี่นะครับผมโคตรแรงจะไปไหนเรา ไปซะแล้วนะครับผมวิ่งแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองลงกันดูนะครับว่าเราจะลงไปได้ไหมอันนี้คือผมมาเติมน้ำด้วยนะครับเราต้องเอาน้ำไปกินด้วยไหนจะเรื่องของอาหารอีกนะครับผมโอ้ย อะไรกัดกว่าเมื่อกี้นะครับโอ้โห raptor เหรอ นั่นไงโดนซะแล้วนะครับ แม่แค่ลงมาเติมน้ำแค่นั้นเองนุกจิกมันเลยนุก น้อง ก็เสียเลือดไปอยู่พอสมควรนะครับ ก็เกาะยังไม่พังนะครับผมไม่พังง่ายๆหรอกนะครับก็ความทนทานมันก็พันขึ้นเลยนะแต่ละอันนะครับผม โอเคตอนนี้เราก็พร้อมที่จะลงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อยามาด้วยแล้วกันเอาเป็นยาฮิวนะครับผมเพราะว่ามันสำคัญมากๆเวลาบวกกันนะฮะ นี่ซื้อมา โอเคเรามี ember เยอะอยู่เอามาสักประมาณ50ก็พอแล้วนะครับผมหมดแล้วนะครับผมเงินหมดแล้ว แล้วก็นี่พร้อมลงแล้วนะครับผม dungeon นะครับเราจะลงกันในเลเวล69เลยนะครับผม มันต้องลองแล้วนะครับผมนะด้านนี้คือผมยังไม่ได้ดูแผนที่เลยนะครับผมเดี๋ยวผมขอ เช็ครายละเอียดดันก่อน ด้านแรกนะครับผมโอ้โหให้เป็น Tek Mosasaur มาด้วยนะแล้วก็หน้ากาก Tek นะครับผมก็ไม่อยากได้เท่าไหร่นะครับ เราต้องการเป็น Tek เครื่องใช้ไฟฟ้ามากกว่าครับผมแล้วก็ปืน Tek ก็น่าสนใจอยู่นะครับผมนี่ มีปืน Tek มีเกราะ Tek ครับผมนะ dungeon นี้ เดี๋ยวผมจะใช้20 Ember ในการลงไปเลยแล้วกันนะครับผม โอ้โหคลิปนี้ยาวแน่นะครับผมนะว่าจะมาฟาร์มของเฉยๆนะครับ ว่าจะมาฟาร์มเกาะเฉยๆแต่พาทุกคนมาลง dungeon ซะแล้วนะครับผม
ห้องแรดนะครับผมสู้ตายเว้ยชุดสุดท้ายแล้วนั่นน่ะเกาะกูจะพังหมดแล้วนะครับ มา เอาดาบฟันเลยนะครับ โอ้ยชุดเกราะพังหมดแล้วขอลองเอื้อเรียบร้อย อีกตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายว้าเกราะพังเกราะพังเอ้ย เอ้ยเอ้ยทำไมกระโดดไม่ได้โอ้โหหนักมาก ตัวหนักมากแล้วก็เกราะพังหมดเลยนะครับเราน่าจะเอามา3ชุดนะครับผมโอ้โหคิดผิดแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะดันนี้โอ้โห ต้องมาลุ้นกันแล้วนะครับผมนะห้องแรดก็เกือบจะตายแล้วนะครับเราหนักอะไรเอ่ยหนักดอแรดหรือเปล่า ไหนเอ่ยทิ้งไปก่อน โอ้โห หนักหนังแรดนะครับผมนี่ตัวการเลยโอเคฮะเดี๋ยวเราจะไปไหนดี ดูก่อน เราต้องไปเอา ของเทคหลักก่อนนะครับผมนะ
สรุปคือผมสู้ห้องอื่นไม่ได้ผมห้องต่อไปผมสู้ไม่ได้เลยนะครับผมนะโอ้โหอันนี้คือผมก็ลองให้เวลาใน dungeon นั้นหมดนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมออกไปไม่ได้แล้วนะครับผมเพราะว่าเล่นจะให้ผ่านก็เล่นไม่ได้นะครับผมนะต้องลองให้ dungeon เวลามันหมดนะครับ เราตายหรือเปล่าเราตายหรือเปล่า โอ้โหนะผมตายอย่างเดียวนะผมไม่สามารถผ่านได้นะผมนะ โอ้ยนะครับผมด้วยความประมาทนั่นแหละนะครับผมด้วยความประมาทของผมเองนะครับ พากันตายกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมนะ อย่าหาลงนะครับอย่าตามผมมาเลยนะครับผม <laughs> เหลือแต่เวล10นะครับผม โอ้โหบ้าเอ้ยนะครับกูท้อนะครับกูเหนื่อยกูท้อ เฮ้ย เอาละครับผมหลังจากที่ผมไปตายใน dungeon นะครับผมโอ้โหของหายหมดเลยนะครับ คราวนี้ผมก็ได้มาฟาร์มเป็นรอบที่ 2 แล้วนะครับผมคราวนี้ก็ได้กลับมาที่เลเวล65นะครับผมโอเค แล้วก็ได้มา1,000 ember แล้วนะครับผมโอ้โหสุดยอดเลยโอเคครับผมไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวสำหรับ part นี้นะครับผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมขอไปฟาร์มเวลให้มันแบบโหดๆก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปล้างแค้น dungeon บ้าเหมือนกันนะครับผมทุกคนโอ้โหนะผมสำหรับ part นี้ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมนะนี่แหละความประมาทนะครับผมนะโอ้โหเป็นความประมาทของผมเองนะครับผม sorry sorry นะครับผมโอเค ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ